ตัวนี้เป็นแท็บเล็ต พี ซี นะนะครับ ตัวนี้สามารถนะครับต่อแป้นพิมพ์ได้ต่อเมาส์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหานะครับแท็บเล็ต พี ซี นะครับ นำมาใช้นะครับ ในชีวิตประจำวันนะนะครับนะครับ คือ NUMVIBE P หกสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับแรม สิบสองจิกนะนะครับ รอม ห้าหนึ่งสอง นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ แปดพันแปดร้อย แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถใส่ซิมได้และก็สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับกำลังมองหาแท็บเล็ตนะครับ ไปดูหนังไว้ฟังเพลงนะครับ เอาไว้ติวอะไรหลายๆอย่างนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ ราคาถูกด้วยนะครับ แล้วก็พี่ได้ฟังก์ชันที่ครบด้วยนะครับ ผมแนะนำเลยนะนะครับ พี่สามารถเสพคอนเทนต์ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ดูหนังฟังเพลงดู YouTube นะครับ และบอกเลยว่าจอเขาละเอียดมากนะครับ ตัวนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยนะครับ เคยเห็นแล้วนะครับ เพราะว่าเราเล่น TikTok เนี่ยมันจะผ่านหน้าผ่านตากันบ้างแล้วนะครับนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ NUMVIBE P หกสิบนะพี่ ถ้าพี่ไม่คิดอะไรมากนะครับ ตัวนี้นะครับ เล่นเกม Free Fire Free Fire Free Fire กับ อาร์ โอ วี นะครับ เหมาะกับคนที่นะครับ กำลังมองหาอุปกรณ์ไว้ดูหนังไว้ฟังเพลงนะครับ จอใหญ่ๆนะครับ เราไม่ต้องมาเปิดมือถือเนี่ยเพื่อ ทำไมครับ ไม่ต้องเปิดมือถือเพื่อ ดูอีกต่อไปนะครับ บางคนเนี่ยนะครับ ดูหนังอยู่ ดูมือถืออยู่อย่างเงี้ยนะครับ เวลาใครโทรมานะครับ เวลาใครไลน์มา เราก็ต้องออกหนังเพื่อไปตอบแชทถูกไหมครับ มันก็จะเสียอรรถรส แต่ถ้าเรามีตัวนี้นะครับ เราไม่ต้องออกไปไหนเลยนะครับ เราก็เปิดจอนี้นะครับ เราก็เล่นเกม หรือว่าเราก็ดูหนังไปพลางๆนะครับ ดูโทรศัพท์ไปพลางๆ ตอบแชท พิมพ์คุยดูงานนะครับ เช็คนู่นเช็คนี่นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้มือถือนะครับในการเช็คนะครับ เพราะว่ากิจกรรมบางอย่างนะครับ เราไม่ต้องไปดูทีวีนะบางที่แบบเราดูทีวีจนเบื่อแล้วในทีวีมันไม่มีอะไรให้ดูด้วย นะครับ ผมแนะนำเป็นตัวตัวนี้ ซื้อตัวนี้ไปใช้เลยนะครับ เล่นเกมดูหนังฟังเพลงนะครับ จบในเครื่องเดียวเลยนะครับ บอกเลยว่ามันคุ้มมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ กับ NUMVIBE P หกสิบ นะครับ ส่วนใครนะครับที่บอกว่างบประหยัดนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ NUMVIBE เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้สำหรับสายประหยัดนะครับ สายแค่แบบว่าดูหนังใน YouTube นะครับ ดูหนังในแอปต่างๆ แค่นั้นนะครับ งบประหยัดประหยัดด้วยนะครับ ก็แนะนำเป็น เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ได้ได้อะไรมั่งนะครับ เป็นของแถมนะครับ แปด อย่างนะนะครับ พี่ได้ไปนะครับ จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ กล่องนะครับ มีใบรับประกันนะครับ แล้วก็ มี นี่ครับ ผมจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาออกมาทีละอย่าง เอาเข้าทีละอย่างเลยนะครับ พี่จะได้กล่องแบบนี้นะครับ หน้ากล่องนะครับจะเป็นแบบนี้นะนะครับ เปิดออกมานะครับ ด้านในนะครับ ก็จะจุไปด้วยนะครับหนึ่งนะครับ ใบรับประกันนะครับ พี่จะเจอใบรับประกันก่อนเลย ใบรับประกันนี้นะครับ พอได้เครื่องไปแล้วนะ เก็บใบนี้ให้ดีดีๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ ใน เจ็ด วันนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหานะครับ จะสามารถส่งคืนศูนย์และเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เลยนะครับ แล้วก็รับประกันตัวเครื่องนะครับ ทั้ง สอง ปีเลยนะครับพี่ครับ อ่ะนะครับ แล้วก็ด้านในนี้นะครับ ในกล่องนี้นะครับ เขามีฟิล์มแถมมาให้ด้วยนะครับ อ่านี่นะครับหนึ่งนะหนึ่งคือฟิล์มนะครับ ฟิล์มตัวนี้นะครับ แถมไปให้ จริงๆแล้วนะครับ ในเครื่องเขาก็แปะมาให้หนึ่ง หนึ่งฟิล์มแล้วนะ แปะมาให้แล้วจากโรงงานนะครับ และตัวนี้เป็นฟิล์มสำรองให้นะครับ อ่านะครับ ต่อไปนะครับ แถมตัวนี้ครับ สองสายชาร์จครับผมนี่เลยนะครับ แถมสายชาร์จให้นะครับ เป็นสายชาร์จนะครับ หัว Type-C อ่านะครับ ต่อไปก็คือหูฟังครับผมนี่เลย หูฟัง สามจุดห้า นะครับ ต่อไปนะครับคือหม้อแปลงนะครับ แถมไปนะครับ ต่อไปตัวนี้ครับผมปากกาครับ ปากกาแถมไปนะครับ ต่อไปตัวนี้ครับเป็นที่จิ้มซิมนะครับ เป็นที่ใส่ซิมด้วยนะครับ แถมไปครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่เสียบนะครับ ยู เอส บี นะครับ เอาไว้เสียบเปิดไฟล์งานในนี้นะนะครับ แถมไปครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับพี่สุชาตินะครับ ตัวนี้เป็นเคสนะครับ ตัวนี้เป็นเคสนะนะครับ แถมไปนะครับ ทั้งหมดแถม แปด อย่างนะครับ แถมคีย์บอร์ดด้วยไหมนะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เลยนะครับพี่นะนะครับ พี่สามารถโหลดแอปใน Play Store มาใช้งานได้ทุกแอปเลยนะครับ ตัวนี้พิเศษของเขาก็คือนะครับ สามารถใส่ซิมได้นะครับ นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ซิมได้นะครับ แล้วก็โทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะครับ ใส่ซิมได้โทรเข้าโทรออกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ปกติตัวนี้นะครับ NUMVIBE P หกสิบ พี่จะคุ้นหน้าตาใช่ไหมว่ามีสามกล้องนะครับ แล้วก็มีสกรีนตรงนี้นะครับ รูปทรงแบบนี้นะครับ ให้ลูกๆได้ฝึกวาดรูปนะครับ ประมาณนี้นะพี่นะนะครับ นี่เลยนะครับ สามารถวาดรูปได้นะครับ ตัวนี้นะนะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ใช้แอปธนาคารได้ทุกแอปธนาคารเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเขาใส่ซิมได้ เพราะฉะนั้นการยืนยันตัวตนอะไรต่างๆนะครับ สามารถใช้ทำในนี้ได้เลย นะครับ เหมือนมือถือหนึ่งเครื่องนะ แต่ว่า แค่เครื่องมันใหญ่เท่านั้นเองนะครับ เท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทส คีย์บอร์ดกันนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ อ่า ใช้ได้แล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ นี่ครับ แค่นี้เราก็สามารถตั้งค่าภาษา ในแป้นพิมพ์นะครับ ในการเปลี่ยนภาษาได้แล้วครับ ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ กับ แบรนด์ NUMVIBE นะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม